สวัสดีครับ พงจาก Zoom Camera นะครับ วันนี้ชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับแบรนด์ Ulanzi ครับ คือแบรนด์ Ulanzi เนี่ยพงเชื่อว่าหลายคนเนี่ยแอบเล็งมานานครับ มีอุปกรณ์น่าสนใจหลายอย่าง โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่แบบกระจุกกระจิกนะครับ ใช้กับกล้อง Action Cam ใช้กับพวกสมาร์ทโฟนเนี่ย มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย คุณภาพดีๆ ราคาดีๆ เยอะแยะเลยครับ อย่างเช่นตัวพงเองเนี่ยก็ติดใจ clamp เล็ก ๆ ตัวนี้นะ ใช้พวกแบบว่าอ่ะสำหรับเรียกว่าอะไรดี ติดกับพวก Action Cam นะครับในมุมแปลกๆได้นะ หรือว่าจะเอาไป clamp เอาไปยึดติดกับอะไรก็ได้นะครับ ราคาแค่ไม่กี่ร้อยเอง 200-300 เองครับ ราคาดีมากนะ แต่ว่า clamp ตัวนี้ไม่ได้ซื้อที่ Zoom Camera นะครับ คือซื้อมานานมากละจำไม่ได้ซื้อจากแอปอะไรนะ ก็รู้จักก่อนที่จะขายที่ Zoom Camera อีกนะครับ แต่วันนี้ Zoom Camera เราขายหลายอย่างแล้ว ผมก็เลยคัด list เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันบางอย่างนะครับ กับตัวที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาเอาจริงเอาจังมากกับในกล้องที่มีคุณภาพสูงขึ้นอย่างเช่นกล้อง mirrorless กล้อง full frame อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆเห็นด้านหลังของพงเนี่ยพงก็วางตัว tripod อยู่ 2 ขนาดนะครับ เป็นแบบรุ่น heavy duty เลยเพิ่งออกมารุ่นใหญ่นะครับ แข็งแรงใช้งานได้ดี ใช้งานได้สะดวกมากนะครับ อีกอันนึงเป็น travel tripod นะครับ น้ำหนักเบาทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ราคาไม่แพง แล้วก็ มีลูกเล่นเยอะแยะมากมายครับ ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ เป็น Travel Tripod เหมือนกัน เล็กๆ น่ารักนะครับ อันเท่านี้ฟีเจอร์เด็ดๆ เพียบเลย เดี๋ยวพงเล่าให้ฟังครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยครับ เพื่อนๆที่กำลังสนใจว่าวิดีโอนี้พงถ่ายด้วยอะไรนะครับ กล้องด้านหน้าครับ Panasonic S5 Mark II นะครับ เป็น Lumix เนาะ ก็เป็น Full Frame ของ Lumix พงก็ใช้มาตลอดทุกคลิปที่ทำให้ทุกคนดูใน Zoom Camera นะครับ ไฟวันนี้ ใช้ตัวเดียวเนาะ ตัวนู้นฟิลมานะครับ เป็น Amaran นะครับ F22 F22X เป็นตัวแบบว่า Bicolor นะ ไม่ได้เป็น RGB ครับ แล้วก็ key light ครับ พงใช้ แสงที่ทุกคนมีตั้งแต่กำเนิดครับ ก็คือดวงอาทิตย์นะ ส่องเข้ามาจากผ้าม่านนะ ไม่ใช่ผ้าม่านสิมูลี่ทุกคนเห็นอยู่แล้วนะ ไมค์นะครับShure SM7B นะ เห็นสีแดงๆแบบนี้ก็ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ Limited Edition สั่งจากเมืองนอกเข้ามาเองนะครับ ระบบอัดเสียงใช้ Zoom F3 อุปกรณ์ก็หลักๆประมาณนี้นะครับเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าพงใช้อะไรถ่ายในวิดีโอนี้บ้างนะครับ แล้วก็ถ้าจะเล่ากันเนี่ย หลังจากที่พงลองเล่นตัวแบรนด์ Ulanzi หลายๆอย่างแล้วเนี่ยผมค้นพบว่า 1 เนี่ยราคาดีมากๆนะครับ 2 ฟีเจอร์การออกแบบถือว่าเป็นจุดเด่นแบบเด่นสุดๆ เขาออกแบบได้ดีมากนะครับ แล้วก็วัสดุดีด้วยราคาก็ดี คือวัสดุเนี่ยหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็จะเก็บพวกคาร์บอนไฟเบอร์ไว้ให้เป็นตัวแบบบวก margin ไปสูงๆ ราคาค่อนข้างสูงครับ แต่ Ulanzi อ่ะให้คาร์บอนไฟเบอร์มาในตัวราคาที่ไม่แพงด้วยครับ ปกติขาตั้งคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเป็น tripod นะครับ ก็ราคาหมื่นบวกขึ้นไปเกือบทุกแบรนด์เลย แต่ Ulanzi อ่ะไม่ถึงหมื่น 7-8 พันก็มีละนะครับ 9,000 10,000ก็มี คือมีหลายรุ่นมากที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์พงคิดว่าแบบเขาให้อะไรที่คุ้มค่ามากแล้วฟีเจอร์หลายอย่างน่าสนใจมากครับ ก็เราลองมาไล่ๆดูดีกว่านะว่า ตัวที่ผม list มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็คือตัว TT09 นะ TT เนี่ยอันนี้ผมเข้าใจมาเองนะว่าย่อมาจาก Travel Tripod นะครับ จุดเด่นเนี่ยก็คือน้ำหนักมันเบามากแล้วมันก็เล็กมากๆนะครับ ถ้าเรามาดูในเว็บเนี่ยก็จะมี Arca Switch ให้เลือกนะครับ F38 Quick Release ให้เลือก แล้วก็เป็นแบบ Claw Quick Release ให้เลือก คือมันมี option ให้เลือกเยอะมาก ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะ แบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาจะไม่มีตัวเลือกให้แบบนี้ เขาจะมาให้เราแบบบังคับใช้เลย Arca Switch ก็เป็น Arca Switch Quick Release ก็เป็น Quick Release แต่อันเนี้ยเราสามารถเลือกได้ 3 อย่างเลย แต่ว่าร้านไหนขายอันไหนบ้างเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ว่าในเว็บเนี่ยเขามีบอกว่าเขาขายทั้งหมด 3 แบบครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราชอบรุ่นนี้แล้วเรามีอุปกรณ์บางอย่างอยู่แล้วอ่ะเราสามารถเลือกให้มันเข้ากับอุปกรณ์ที่เรามีได้หรือพูดง่ายๆให้ Ecosystem เนี่ยมันจอยกันได้นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยน Ecosystem อ่ะถือว่าดีว่ะ ต่อมาเรามาดูของจริงกันบ้างดีกว่า อันนี้ดีมากๆ คือด้ามจับเนี่ยที่เป็นด้าม pan หรือ tilt เนี่ยนะครับ ถ้าเราหมุนออกมาเนี่ยเราก็จะเจอกับสกรูนะ สามารถใช้ได้เลยหลายๆหัวเลย มันจะมีสักกี่แบรนด์ที่มันให้อะไรมาแบบนี้ อันนี้ถือว่าดีมากๆ ส่วนการ pan การ tilt ก็ใช้งานได้ลื่นดีนะครับ ถือว่าโอเคเลยสำหรับขาที่มันมีหัวเล็กๆแบบนี้นะ รวมถึงถ่ายแบบ vertical หรือแนวตั้งได้ด้วย เป็นไง แค่ตัวแรกก็น่าจะเด็ดแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะพูดถึงแบรนด์เนี่ย เราอย่าเพิ่งไปดูตัวที่2เราพูดถึงตัวแบรนด์ก่อน ทำไมแบรนด์ Ulanzi เขาถึงออกแบบได้เก่งขนาดนี้ แล้วก็เขาสามารถที่จะแบบว่ามี line product ที่แบบละเอียดยิบย่อยมี SKU เยอะแยะมากๆเลย คือต้องบอกว่าทาง Ulanzi เนี่ยเขาเน้นการออกแบบเนี่ยเป็นหลักคือเป็นแบบตัว core business ของเขาเลย หรือ business model เนี่ยเน้นการออกแบบนะครับ ไม่ได้มีโรงงานแบบว่าจริงจังของตัวเองเท่าไหร่นะ เขาจะเน้นหาผู้ผลิตที่เก่ง และเขาก็ ไปจ้างเขาผลิตครับ พูดง่ายๆว่าฉันน่ะ ถนัดงานออกแบบ ฉันก็เน้นออกแบบ เธอเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าผลิตเก่ง เธอก็ผลิตไปเดี๋ยวฉันจ้างเธอผลิตนะ แต่ว่าฉันเนี่ยเน้นออกแบบอย่างเดียว ฉันเก่งออกแบบก็เน้นออกแบบ เนี่ยมันคือโมเดล business ของเขาทำให้สินค้าของเขาเนี่ยสามารถออกได้ไวออกได้เยอะนะครับ มีจุดแข็งในการออกแบบได้ดีหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็สามารถหาผู้ผลิตที่ดีได้ ทีนี้พอผู้ผลิตที่ดีเนี่ยมันก็หมายความว่าเขาสามารถที่จะเลือกโรงงานที่ได้ราคาที่เหมาะสมกับเขาได้ครับ คือ แน่นอนแหละปัจจุบันจีนเนี่ยแข่งกันมากๆนะครับ ใครเนี่ยจะผลิตของได้ดีกว่า ใครผลิตได้ราคาที่ดีกว่า Ulanzi เขาก็มีสิทธิ์เลือกเนาะ เพราะฉะนั้น ราคาเนี่ยมันก็เลยดีตามไปด้วยนะ อันนี้แบบว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับตัวแบรนด์นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราดูขาตั้งตัวต่อไปอันนี้เป็นรุ่น Heavy Duty เลย สิ่งที่มันเจ๋งเนี่ยก็คือมันสามารถปรับความหนืดได้นะครับ ทั้ง pan ทั้ง tilt เลย แล้วแกนทิวเนี่ยเราสามารถปรับความเร็วในการดีดคืนตัวได้ คือตรงนี้มันจะช่วยให้เราแบบ balance ได้ดีมากๆเวลาที่เราทิวนะครับ คืออันเนี้ยผมบอกแล้วว่ามันออกแบบได้ดีมากๆนะ แล้วประสบการณ์การใช้งานอย่างอื่นเนี่ยถือว่าดีด้วยมาดูกัน อย่างเช่นตัวล็อกอันเนี้ยมันก็เปิดปิดง่ายนะครับ แล้วก็ขาหนึ่งเนี่ยมีตัวล็อกแค่ 1 อันทำให้ใช้งานง่ายครับ แล้วก็มีตัวยกด้วยนะ คือเราจับตรงเนี้ยแล้วยกได้เลยนะครับ มันแบบใช้งานสะดวกมาก คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยซื้อมานะรุ่นนี้นะครับ ดูดีๆนะ ตัวขาจับที่มันทำให้ยกได้สะดวกแบบที่พงพูดเมื่อกี้ มันจะซ่อนอยู่ในกระเป๋าครับ คือเขามีกระเป๋าใบใหญ่มาให้นะ เวลาที่เราต้องเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ย มันจะได้สะดวกสบายนะครับ ขาเนี่ยมันซ่อนอยู่ในช่องซิปเล็กๆนะครับ อยู่ด้านในกระเป๋าอีกทีหนึ่ง ลองหาดูดีๆ แล้วจะเจอ แล้วก็จะใช้งานมันได้ happy มากครับ แล้วก็ตัวด้ามจับเนี่ยมันก็จะมีพวกสกรูด้วยนะ เอาไว้เมาส์อุปกรณ์เสริมเพิ่มต่างๆได้ ซึ่งจุดเนี้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเมาส์อะไรเนี่ย โดยเฉพาะจออย่างเงี้ย เราก็สามารถเมาส์ได้ เป็นไง ขา Heavy Duty อันนี้เจ๋งใช่ไหม คือราคาอาจจะสูงนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับคุณภาพ เทียบกับแบบว่า หลายๆอย่างเนี่ย ผมว่าดีมาก โดยเฉพาะหัวแพนน้ำมันเนี่ย อันนี้ถือว่าดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็แบบ มันน่าจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เข้ามาทำให้ตลาดเนี่ยรู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีสีสันได้ง่ายมากๆนะครับ แม้ว่าผมอาจจะไม่ได้ใช้ขาตั้งในไซส์ขนาดนี้ได้เป็นตัวหลักมากๆ คือจริงๆมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าความจำเป็นของพงก็อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องมาถึงไซส์นี้ก็ได้ แต่ก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าถ้าในอนาคตพงเปลี่ยนกล้องให้มันใหญ่กว่านี้ พงก็อาจจะเล็งๆตัวนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันแล้วทีนี้ก่อนไปดูตัวต่อไปเนี่ยพูดถึงข้อดีข้อเสียของแบรนด์ Ulanzi บ้างดีกว่า ข้อดีคือ สินค้ามันเจ๋งเนาะแล้วก็ราคาดีอย่างที่บอกครับ แต่ข้อเสียเนี่ยผมรู้สึกว่า SKU มันเยอะมากอะเวลาเราอยากจะหาอะไรของแบรนด์เนี้ยว่ามันมีอะไรน่าใช้มาก มันค่อนข้างใช้เวลาศึกษานานนะ ก็เป็นอย่างหนึ่งแหละนะที่อาจจะทำให้เรางงๆได้ว่า เอ้ยไอรุ่นเนี้ยที่เราจะซื้อเนี่ยมันมีตัวอื่น compare ไหมเพราะว่าบาง SKU หรือบางรุ่นเนี่ยอย่าง Travel Tripod อย่างเงี้ยนะครับมันก็มีหลายรุ่น แล้วบางรุ่นเนี่ยหน้าตาก็คล้ายๆกัน คือมันอาจจะทำให้เราแบบว่าสับสนตอนที่จะซื้อได้ เพราะฉะนั้นคือแบบว่าถ้าถูกใจตัวไหนเนี่ยจำรหัสให้แม่นๆนะตอนซื้อเนี่ยจะได้ซื้อไม่ผิดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างที่ให้ดูไปตัวแรกเนี่ยมันมีหัวหลายแบบด้วยข้อดีคือแน่นอนมันตรงกับ Ecosystem เรานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนไปซื้อเราไม่ได้ระบุไปให้ชัดเจนเราอาจจะได้ของที่ไม่ตรงกับสเปคที่เราต้องการนะ อันนี้ก็อาจจะต้องระวังไว้เพิ่มอีกนิดนึง ส่วนตอนนี้เรามาดูขาตั้งตัวต่อไปครับ TT35 นะ TT เนี่ย Travel Tripod อีกแล้วนะ เป็น Tripod ที่แบบว่าเน้นการที่มีน้ำหนักเบา พกพาง่าย พกพาไปถ่ายข้างนอก พกพาไปเที่ยวได้สะดวกครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าขาตั้ง 3 in 1 ละกัน ถ้าเกิดว่าเราไปดูในเว็บอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่ามันสามารถใช้เป็น tripod เล็กได้นะครับ ใช้เป็น tripod สูงได้นะ แล้วก็ใช้เป็น monopod ได้ด้วย แล้วก็อันเนี้ยจะไม่ใช่หัวแบบหัวแพนน้ำมันนะ มันจะเป็นหัวบอลนะครับ แต่ว่ามันมีความเจ๋งมากๆครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยไอตัวปรับเนี่ยถ้าเราดูดีๆมันจะมีแค่ 1 ตำแหน่งนะ แต่มันปรับได้ 2 ฟังก์ชันครับ ด้านนอกเนี่ยที่เห็นสีเงินๆเนี่ยถ้าเราบิดออกนะ มันจะเป็นการปรับสำหรับปรับองศาในแนวแกนแพนนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยหมุนกล้องไปในองศาที่ต้องการได้ง่ายนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปหมุนตัวด้านในที่เป็นตัวสีดำๆเนี่ยนะครับ อันเนี้ยพอเราหมุนเสร็จเนี่ยมันจะเป็นการคลายตัวล็อกออกมานะครับ แล้วก็หยิบกล้องออกไปได้ และขาตั้งตัวนี้ที่ผมเรียกว่า 3 in 1 เนี่ยผมก็อยากจะยกให้เป็น MVP ของ Creator ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ต้องการ pan ไม่ได้ต้องการชิวแต่ต้องการขาตั้งที่น้ำหนักเบาใช้งานได้ดีนะครับ ใช้ได้ทั้งเป็น tripod ตัวเล็ก tripod ตัวใหญ่ monopod เนี่ยเราซื้อตัวเดียวเนี่ยเราใช้งานได้ 3 แบบเลยนะ เห็นปะคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ แล้วก็วัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยพงตั้งไว้บนโต๊ะเนี่ยมันเป็นมุมที่พอดีพอดีเลยนะ หาเลนส์24 มิลมาใส่หรือ 20 มิลมาใส่เนี่ยโอ้โห ได้ภาพระยะที่สวยงามมากๆ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่พงแอบเล็งๆไว้นะว่าแบบ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีขาตั้งที่เยอะๆหลายๆตัวอยู่แล้ว ตัวเล็กก็มี monopod ก็มี tripod ที่เป็นแบบไซส์ที่ไว้พกพาไปข้างนอกเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ก็มี ผมก็อาจจะซื้อตัวนี้มาไว้ใช้ก็ได้ครับผมจะได้ไม่ต้องมีขาตั้งที่แยกเฉพาะเจาะจงหลายๆอันนะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งแหละที่ผมแบบอยากจะ recommend ให้เพื่อนๆมากๆนะครับ และก็แน่นอนครับ มาถึงตรงนี้ขอแวะขายของนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสั่งซื้ออะไรจาก ZoomCamera นะครับที่เป็นแบรนด์ Ulanzi หรือแบรนด์ไหนๆก็ได้ สามารถเข้าไปดูที่เว็บได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ดส่วนลดด้วยนะ ไปเช็คดูหน่อยนะครับว่ามันมีโค้ดส่วนลดให้ใช้ได้เลย ไม่ต้องไปรอโค้ดส่วนลดจากแอปพลิเคชันอื่นๆ แล้วก็นอกจากนี้ครับยังมีอีกหนึ่งอันนะที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆก็คือ Switcher ครับ หลายๆคนไม่รู้ใช่ไหม Ulanzi ทำ Switcher ด้วยนะ สามารถรองรับได้ถึง 4 HDMI ครับ แล้วก็อย่างที่ผมเล่นให้ดูครับ พงเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้หลายรูปแบบมากๆนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะว่าใครสนใจไหมนะ บอกนิดนึงราคาค่อนข้างดีครับ ก็ลองส่องๆดูแล้วกันว่ามีใครที่ต้องการตัว Switcher ใช้บ้าง แล้วของ Ulanzi มันตรงกับการใช้งานหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เข้ามาทำให้ตลาดเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับ ก็แอบน่าสนใจอีกเล็กๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปดูอุปกรณ์ตัวที่เหลือเนี่ยแน่นอนครับยังมีอีก2ตัวที่ผมอยากจะพาทุกคนไปดูครับ อย่างแรกเลยอันเนี้ยอาจจะชื่อประหลาดหน่อยนะครับ Suction Cup นะครับเอาไว้เมาส์กับรถนะ เมาส์กับกระจกรถ เมาส์กับตัวถังรถนะครับ แล้วก็ติดพวก Action Cam ติดพวกสมาร์ทโฟนเข้าไปนะ ใครอยากถ่ายในรถแบบสบายๆนะครับ ไอตัวเนี้ยน่าสนใจมากนะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยใช้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าต้องถ่ายอะไรที่อยู่ในรถอะไรเงี้ย อุปกรณ์ตัวเนี้ยมันน่าสนใจครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะที่อุปกรณ์เนี่ยถือว่า มันเรียกว่าได้มาตรฐานในการที่เราจะมั่นใจแล้วก็เชื่อใจในการใช้งานครับ อันแน่ นี่ไมค์ไร้สาย Ulanzi มีไมค์ไร้สายด้วยนะครับให้ดูอีกทีอันนี้เป็นแบบ2ตัวส่ง1ตัวรับดูให้ชัดเลยนะเพื่อนๆอาจจะไม่เห็น2ตัวส่งอาจจะเห็นแค่1ตัวรับนี่คือมันมีแค่1ตัวรับจริงๆครับเพราะว่า2ตัวส่งเนี่ยคงทำหายนะมันก็เลยมีแค่1ตัวรับครับก็เลยไม่มีมาทดสอบเสียงให้เพื่อนๆดูกันครับแต่เอาเป็นว่า Ulanzi มีไมค์ไร้สายครับมีหลายราคาด้วยนะเข้าไปลองดูกันได้ครับไม่แพงเลยอันเนี้ยราคาไม่กี่พันน่ะมี internal record ด้วยนะแต่ว่าก็นั่นแหละครับเสียดายที่พงไปเก็บไว้ไหนไม่รู้เลยไม่มีมาทดสอบเสียงให้เพื่อนๆดูกันครับเอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่เอามาเล่าให้ฟังแต่ว่ามีตัวที่อยากเอามาให้ดูจริงๆก็คือตัวนี้ครับขาตั้งอีกละ MT63 ครับ MT63 เนี่ยตัว MT พงเข้าใจว่าน่าจะย่อมาจาก Mini Tripod นะครับคือเขาจะมี TT ใช่ไหม Travel Tripod อันเนี้ย Mini Tripod มาดูกัน mini แค่ไหนนะครับอันนี้ อันนี้นะเทียบกับข้อศอกพงแล้วกันนี่ เห็นไหมสั้นกว่าข้อศอกพงเยอะมากแปลว่าจริงๆแล้วมันเล็กมากๆนะครับแล้วมาดูดีกว่าว่ามันกางได้เร็วแค่ไหนนะ ไม่ต้องจับเวลานะไม่ต้องจับเวลาดูแค่แบบว่าเอา ดูความลื่นในการทำก็พอนะจะได้ไม่ต้องกดดันนะอันนี้เป็น step ในการกางแบบว่าปกติเนาะเราก็จะต้องพับขาลงมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เราก็จะบิดเนาะแล้วเราก็ดึง แล้วก็ล็อกนะครับ บิดเพื่อคลายดึงแล้วก็บิดสวนทางกลับไปเพื่อล็อกนะครับ อันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันยังไม่ได้ยาวเนาะถ้าเกิดพงวางเนี่ยเพื่อนๆไม่เห็นหรอกมันหลุดเฟรมกล้องอยู่แล้วนะมันหลุดเฟรมกล้องแน่นอนครับแต่ว่าที่เด็ดคือด้านบนนะอันนี้บิดนะครับ แล้วดึง ยาวปะ ยาวไหมยาวไหมมาลองดูกันวางแล้วสูงได้ถึงไหน ถึงนี่เนี่ย พูดตรงๆอ่ะสูงกว่ากล้องที่พงถ่ายพง Talking Head อีกนะครับแปลว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยถ้าเราอยากจะพกไปแบบพกไปเที่ยวพกไปทำงานอะไรแบบว่าต้องการแบบขาตั้งเล็กๆใช้ในพื้นที่เล็กๆนะครับถ่ายตั้งไม่ได้นานนะแล้วก็วางใกล้ๆตัวอันเนี้ยถ่าย Talking Head สบายขอแค่หาเก้าอี้มานั่งหรือหาที่นั่งเนี่ยถ่ายได้เลยนะครับแล้วก็ อันนี้บอกไว้เลยว่าข้างบนเนี่ยติดกล้องก็ได้นะครับหรือว่าข้างบนเนี่ยเขาจะมีแคลมป์หนีบโทรศัพท์มาให้นะใช้ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับนี่บิดมาใช้แนวตั้งแนวนอนได้ครบนะครับหรือว่าถ้าเป็นกล้องเนี่ยก็ใช้แนวตั้งได้เหมือนกันนะตรงนี้มันจะมีตัวปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกออกมาคงต้องบิดอันนี้หลบไปก่อนนะปลดล็อกมาแล้วมันก็จะบิดนะครับบิดหัวบอลเนี่ยนะ แล้วก็เอาไปเป็นแนวตั้งได้นี่เห็นไหมบิดแนวตั้งได้นะครับอันนี้พงบิดกลับมาก่อนนะไม่ต้องทำใส่กล้องให้เพื่อนๆดูเนาะแค่นี้เพื่อนๆเห็นกันอยู่แล้วว่ามันใช้งานเป็นแนวตั้งได้ทั้งมือถือทั้งกล้องนะครับอันนี้มาบิดเก็บดีกว่ามาดูกันว่าตอนเก็บเนี่ยเราจะเร็วแค่ไหนพงบิดนะครับแล้วก็ตบกลับบิดล็อกนะ มาดูขาบ้างเหมือนกันนะครับบิดกลับนะครับตบปิดล็อก บิดตบปิดล็อกบิดตบปิดล็อกนะครับแล้วก็พับ3ขา 1 2 3 เสร็จแล้ว ไวเร็วเล็กราคาไม่แพงครับนี่คือ MT63 ขาตั้งเขาเด็ดๆหลายตัวเห็นป่ะผมเอามาให้ดูแต่ละตัวคือมันมีลูกเล่นมีการใช้งานที่แบบว่าตรงงานของสักคนแน่นอนอะลองเข้ามาดูได้ครับ แล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งครับที่อยากโชว์นี่ อันนี้คือเลนส์ ultra wide ของกล้องโทรศัพท์มือถือ หลายคนอาจจะแบบเฮ้ย เล่นตลกว่าทำไมกล้องโทรศัพท์มือถือต้องมีเลนส์ ultra wide มาแปะแบบนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะว่าตัวเลนส์ ultra wide ของโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมักจะมีตัวเซ็นเซอร์เนี่ยด้อยกว่าเซ็นเซอร์หลักถูกไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ซีเรียสมากอะแล้วอยากได้ตัวเลนส์ ultra wide ที่คุณภาพสูงๆเพื่อที่เราจะถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนิ่งออกมาแล้วได้คุณภาพดีๆไฟล์ดีๆนะครับที่มันใกล้เคียงกับเลนส์หลักเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้ต้องการใช้อันที่เขาให้มากับมือถือไอเลนส์ตัวนี้กว้าง 16 มิลลิเมตรนะครับมันมีหน้าที่คือเอามาแปะตัวหน้าเลนส์หลักของเราครับแล้วตัวเลนส์หลักเนี่ยก็จะกลายเป็นเลนส์ ultra wide เนาะอ่ะอันนี้ก็เอามาให้ดูว่ามันมีอุปกรณ์เจ๋งๆแบบนี้ด้วยรวมถึงจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูให้ดีเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น cold shoe นะครับพอเป็น cold shoe เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเมาส์ไมค์เพื่อนๆอยากจะเมาส์ไฟนะครับเอามาแนบติดตรงนี้ได้นะติดอุปกรณ์ได้1ชิ้นนะครับแต่อันเนี้ยพงไม่ได้ทำตัวแบบ full review เนาะเพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะมากถ้าทำเนี่ยแค่เนี้ยน่าจะสักชั่วโมง2ชั่วโมงได้มันน่าจะยาวไปนะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเนี่ยลองติดต่อเข้าไปทาง inbox page ZoomCamera ก็ได้หรือว่าถ้าแบบไปตามห้างเงี้ยลองแวะไปดูที่ Zoom Camera แล้วกันนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนโดนใจตรงใจบ้างแล้วก็สุดท้ายครับสรุปนิดหนึ่งแล้วกันกับแบรนด์ Ulanzi ครับก็คือมีการออกแบบที่ดีมากๆนะครับพงย้ำแล้วก็ทวนให้อีกทีเนาะราคาเป็นมิตรนะครับแล้วก็วัสดุเจ๋งมากการออกแบบนี่ให้เป็นที่หนึ่งเลยแล้วก็มีตัวเลือกให้เราเลือกเยอะจนแบบ พูดตรงๆว่าจำไม่ได้จำไม่ถูกนะใครชอบตัวไหนยังไงก็ลองหารีวิวหรือว่าลองหาซื้อดูนะครับและถ้าเกิดว่าไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะแน่นอนครับเข้ามาเลย Zoom Camera ครับเรามีขายหลายๆรุ่นเลยนะลองเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะยังไงพงฝากกด subscribe ให้ Zoom Camera ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าอยากดูคอนเทนต์อื่นๆของพง Bitcoin ตามที่ Right Shift ครับหรือว่าพวก รีวิวต่างๆนะอย่างเช่นจอ OLED ตัวเนี้ยเดี๋ยวพงก็รีวิวลงที่ Super Tomo นะครับไปตามได้ครับยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ